สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มา react จุงดังค่ะ ตามคำเรียกร้องของทุกคน เราจะทำตามคิวนะคะ ถ้าคู่ไหนมีคนดู มีคนอยากดูเยอะมากๆ เราก็จะ
ลิส
list ไว้ แต่ว่าเราก็จะทำตามคิวเรื่อยๆเร็วๆนี้เราจะไปคาเฟ่ที่ X กับจุงดัง ทุกคนรอติดตามคลิปได้เลยนะคะ เราจะลงคลิปใน YouTube ด้วย เราจะมาเกริ่นก่อนนะคะ ว่าเรารู้จักคู่นี้ไหม เรารู้จักจุงค่ะ รู้จักแบบผ่านๆแต่เรายังไม่เคยดูซีรีส์หรือว่าดูอะไร เธอดูยัง
ฉันดูแล้วแต่ว่าเราเคยเจอจุงในลิฟต์ที่ GMM
โอ้ใช่ เราเคยเจอจุงในลิฟต์ในที่เราไปตึก GMM ค่ะ เราเคยลงคลิปไว้ใน Shorts ทุกคนย้อนดู Shorts ได้นะคะ
อยากเล่าอ่ะ
คือ อยากเล่าค่ะทุกคนเล่าไหม
เอาเล่าสักนิดหนึ่ง
คือเรา
ไปเลย
ตอนเราเป็นติ่งเพิร์ธซานต้า คือเราแบบอยากไปตึก GMM อะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปตึก GMM ทีนี้เราคิดว่าเราจะได้เจอดาราในลิฟต์บ้างไหมทุกคนเคยมี moment นี้เราอยากมี moment นี้บ้าง ทีนี้เราก็เลยขึ้นลิฟต์ไป ก็ยังไม่เจอค่ะ ไปชั้นอะไรชั้นอะไร30ป่ะ
อ๋อใช่ไปซื้อของ
ที่เป็นซื้อของตุ๊กตาอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็ลงขากลับ ทีนี้
เพราะคนเยอะวันนั้นน่ะ
ใช่คนเยอะมาก
เราก็เลยต้องรอค่ะ
เรารอเนี่ยเราอะสองคนอะ คุยไปเรื่อยค่ะ คุยไปเรื่อยแล้วก็ดูวิวข้างนอกอะไรเงี้ยตรงกระจก คุยไปเรื่อยหันมาอีกทีที่คนรอลิฟต์เขาลงมาหมดแล้ว <laughs> เราก็เลย
ต้องรอลิฟต์อันหนึ่ง
ได้รอบสอง
ต้องรอลิฟต์อันใหม่นานมาก
ใช่แล้วเราพอเราเข้าไปปุ๊บ ก็เฉยๆไม่ได้อะไรเข้าไป ทุกคนช็อกก็คือ จุงค่ะ <laughs> จุงเข้ามาในลิฟต์เราจะแปะคลิปไว้ ตรงไหน จุงเข้ามาในลิฟต์เพราะทุกคน
ช็อกมาก
ช็อก ช็อกแบบช็อก แล้วก็อุ๊ยหล่อมาก ตัวจริงหล่อมาก สูงมาก ไหล่กว้าง หน้าคม คือมองเงยขึ้นไปเงี้ย คือเราเตี้ย <laughs> คิดแล้วก็ฮอป ถ้าเราไม่รู้อะไรทุกคนคอมเมนต์บอกเราได้นะคะ เรายังไม่เคย
เสพ
เสพโมเมนต์คู่นี้ ใช่ เริ่มกันเลย
เป็นใครเราสอง เรามาลองเปลี่ยนสถานะกันไหมครับ
ฮะ
อยากได้สถานะไหนล่ะครับ
หนังใหม่นะ
อ้าย
อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวมาพูดกันทีจะเอาความรู้สึกส่วนตัวแบบไหนดีอะแบบครอบครัวหรือแบบคุณกับผม
คู่นี้แรงมาก
จะเป็น bro จะเป็นพี่
อุ้ยทำไมใส่เสื้อแบบนี้
เป็นทุกอย่างยกเว้นแฟนครับตอนนี้
ทุกอย่างไม่เป็นแฟนครับตอนนี้
เรื่องเป็นแฟนอะ เป็นแฟน จะเป็นซิสเป็นโบรจะเป็นพี่
<laughs> กูทำอะไรกับม่านทำไมเนี่ย
เนี่ยน่าเลยเนี่ย
นิวยอร์กโอ้
เฟมัส
เพิ่งไปเหรอ
เนาะ
สักเป็นอาทิตย์แล้ว อันไหนของจุงอันไหนของนางกัดหลอด <laughs> เอาหลอดใหม่ให้จุงด้วย
ให้ใครอ่ะ ให้ใคร ให้ใครอ่ะ ให้ใคร
นี่หนังใหม่
การงานอะไรผมแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องฉลาดเลยนะ ผมแค่หยอกเล่นนิดหน่อย ตอนนี้นะครับ
มือตัด
เคยบอกไปหลายรอบแล้วว่าไม่ห่วง จริงๆจะถอดเสื้อถอดอะไรก็ไม่ติดถอดเค้กออกเนี่ย คุณจะแบบ คุณจะแบบ จะร้อนไปไหนตอนนี้เย็นแล้วลมมันเย็นแล้ว
อ๋อคนนี้เขาขี้หวงป่ะเหรอ
จุงหล่อว่ะ
แซ่บซะขนาดนั้น
แซ่บมากเป็นคนแบบ แซ่บอะหมาเข้าใจไหม
พอหนุ่มแบดอะ
เออแบบ ดูแบดอะ ดูแบดดูเจ้าชู้อะ มันกล้าวใจอะ
สายเข้ม
อ๋อคอนเทนต์นี่เลยเซนต้าไง
ตกตกตก
ไอ้หัวไอ้หญิงวะ แน่จริงบอกเนี่ยกูเนี่ยหัวใหม่หญิง หัวเขาเชี่ยอะไรมึงแฟนกู
อ้าว อ้าว
ไอ้หญิงวะ แน่จริงบอกเนี่ยกูเนี่ยหัวใหม่หญิง หัวเขาเชี่ยอะไรมึงแฟนกู
กี่เรื่องอ่ะ ฉันไม่เคยดูเลยอ่ะ
สามเรื่อง
ฉันเดี๋ยวฉันตามไปดูเรื่องละที่เธอไปดูล่าสุดอ่ะ
เรื่องนี้นะ
เออ
นี่นะสนุก เขาเป็นนักฆ่า โสด
โสดกี่โมง
วงนี้เขาโสด ชื่อวงอะไรนะเอสเปอร์ โสดกันทุกคน
จ้า จ้า คือจะดูจุบจุบอย่างนั้น ขมมาก
อื
อื
ม
ม
ตุรกี
หรอ
ใครอ่ะ
จุงเป็นลูกครึ่งเหรอ
เหรอ หน้าได้อยู่นะ จริงปะเนี่ย เป็นลูกครึ่งเหรอ
ใครรู้ไหมหน่อยค่ะ
เฮ้ยแต่หน้าเหมาะอยู่นะหน้าเขาเรียกเข้ม
อืม อืม อืม
get feel ปะ
อืม
get เหรอ
เกตเหมือนเขาเล่นโมเมนต์เล่นหนังปะ เด็กไทยก็เพอร์เซนต้า
ไม่คนเนี้ยโคตรแซ่บอะรูปเนี้ยใครรู้คอมเมนต์
ทำไมวะ
ใครได้ดูหนังอันนี้ แล้วรู้อันนี้
อ๋อ
ได้โปรดคอมเมนต์
ที่เธอเล่าให้ฟังปะ
ได้
อืม
ได้โปรดคอมเมนต์
ทิชชู่ทำไมอะ อ๋อ
อ๋อ
ที่เธอให้ฉันดู โอ้ my god
ทำไมพูดอย่างนี้ฉันหมดเหมือนแบบคนทะลึ่งตึงตัง ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ คืออะไร
คืออะไร
ไม่
อืม
บอกจ้า เฮ้ย ชุดน่าจัง
อืม
ไอ้บ้าตัวเล็กตัวน้อย บ้า
ถ้า30 วันผมกินไป
แรงอ่ะ
อันนั้นน่ะหมาล่าแต่ตอนนี้กูล่าและหิวมากทำเร็วๆหน่อย
อะไรอะ
งอนกันเหรอ
หรอไม่รู้อ่ะทุกคน
ลาดกระบังครับ สถาบันเทคโนโลยีชั้น
โอ้ วิศวะเหรอ
เกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
เชี่ย
เฮียหล่อมาก
เชี่ยโคตรเท่
กูไม่เคยคิดเลยว่าประเทศไทยคนหล่อเยอะขนาดนี้
ทำไมชอบถอดเสื้อจัง มีคอนคู่เลย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลา ยายกินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยากกล้วยตาล
ปีเพิ่งโวยวาย
อ๋อเดี๋ยวฉันดู ให้ดูอย่างเดียวคนนี้
เธอพูดดิว่า
แอนส่งโมเมนต์มาให้เราในช่อง TikTok นะคะ แล้วเราก็จะ เอามาให้ทุกคนดู
เป็นโมเมนต์ของ จุงดัง
แอคนี้ค่ะ
โอ้ที่รัก ให้ ที่รัก
ผักชี
โอ้ที่รัก ให้
โอ้ที่รัก
ที่รัก
ดอกไม้
เอาดอกไม้เหรอเห็นผักชี
โอ้ที่รัก ให้ ที่รัก โอ้ที่รัก
เออเดี๋ยวดิ
ให้ จุงเนี่ยอย่างที่ดังเคยบอกว่าจุงจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างอารมณ์ร้อนแล้วมันมีเรื่องอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแต่ว่าจุงเนี่ยก็ขึ้นเนี่ยแหละและดังเป็นคนดึงจุงกลับมาได้ เขาเรียกว่าแบบน้ำกับไฟ
อ๋อเหมือนอารมณ์ร้อนปะ
แบบดังดึงอารมณ์ลงมาได้
อ๋อนี่ไงน้ำกับไฟ
สวยจริง
สวยจังวะ
บอกให้หอมแก้ม
หึ บอกให้หอมแก้มเมื่อกี้กับไป
ปกติมึงเนี่ย
จุ๊บปากเหรอ
บอกให้หอมแก้ม
ทำไมทำอย่างนั้นอะ จริงวะเนี่ย
ฉีดเลือดหัวใจให้กูมีชีวิตอยู่ต่อไปทุกๆวัน
เราจะมีความสุขในเรื่องอื่นไปทำไมวะในเมื่อแค่นี้มันก็ล้นออกจากปากแล้ว
จริง
แล้วจะไปหาความสุขที่อื่นทำไม
ปกติกินเนี่ยเรากินเงียบไหม หรือเราชอบกินดัง
เห็นปะ
พิธีกรว่า เฟยพูดอะไร
ชอบกินดังเงียบๆครับ
ไอ้บ้า
อ้ายอ้าย
ไอ้มีสติ ไอ้มีสติ
จุงลุกแรงมากเลยอ่ะกูชอบอ่ะ
กินแบบเสียงดัง
ไม่มีสติ
ไม่มีสติ
นี่ดูไปแล้ว
คนที่ชอบคลุมโปง ทายว่าหนาวมากเลยใช่ไหมจ๊ะลูก
อะไรอะ
แต่ไม่รู้เลยค่ะว่าตอนนี้ใครเป็นใคร ดุงหรือจัง ดังหรือจุง ดุงหรือจัง ดังหรือจุงนะ ไหนลองยื่นแขนออกมาสักคนสิ พีดีจะลองพยากรณ์ค่ะ ว่าใครเป็นใคร
เคยมาดูรายการเนี่ย Safe House
ว้าว อย่าพึ่งสิ ขอคนเดียว มือเรียวๆ แขนเรียวๆ แบบนี้ขอเดาว่าเป็นดังแน่เลย ไหนลองเฉลยให้พีดีดูหน่อยสิคะว่าใครเป็นใคร โผล่หน้ามาให้ดูหน่อยจ้ะ แวว สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ
สวัสดีตอนเช้าครับ
ต่อไปจะเป็นคนที่ชอบคลุมโปง
อันนี้ฉันเคยดูแล้ว เพราะจุงรู้รหัสดังด้วย เอ้ยดังรู้รหัสจุง
มีเฟซมีรหัสหน้ามึงรู้ปะ
อืมรหัสแล้วก็มีเดี๋ยวดูนะมีอะไรต่อ
อือหื
เออเป็นโทรศัพท์จุง
อ ของรักเธอ
ทุกคนไม่ได้โฟกัสที่นี่กันเลยทุกคนโฟกัสที่ลูก
มึงเป็นเขาไม่ Face ID อ่ะ
อันนี้
เขาไม่ได้กดรหัสเลยนะมัน Face ID แฟนกันแล้วปะ
กดรหัส
อืม เออรหัสเว้ย
เขารู้รหัสอ่ะ
ยุงกัด กูจะรู้อ่ะ
ไปไหนก็ได้ แต่ไปกับคลื่น
อย่าไปทำหน้าตาอ้อนแบบนี้ใครนะ น่ารัก
ต่อให้มีคนอีกกี่คนจะมาแย่งแต่ว่าเธอคือคนแรกที่เป็น My Mary Jane Please ให้เธอจินตนาการเราอยู่ในประภาคาร
ไม่แฟนกัน
เลือกหอมแก้มครับผมเพราะว่าจุงเนี่ย ชอบมาหอมแก้มผมอะแบบเฮ้ยแบบคือแบบอยู่ในกองหรือว่าแบบว่างๆเขาแบบมาจากข้างหลังอยู่ดีๆก็มาแบบอย่างเงี้ยมาจุ๊บทีนึงมาแบบอย่างเงี้ย เลือกหอมแก้มครับผมเพราะว่าจุงเนี่ย
ทุกคนคิดว่าแซ่บไหมครับ
จุงชอบดังก่อนแล้วทุกคน
นี่ ไก่สไปซี่
<laughs>
แซ่บกดหนึ่งไม่แซ่บกดสองนะครับทุกคน ทุกคนคิดว่า
เอาแล้วแฟนคุณไปไหนอะแฟนคุณอะ เรียน
เฮ้ย
ใครอะ ใครอะ ใครอะใครอะใครอะ วันแรกด้วยนี่ใครอะอะไรนะ ได้ข่าวเปิดเทอมวันแรกด้วยนี่ ใช่เหรอไม่รู้อ่ะใช่แหละเอ้า เอาแล้วแฟนคุณไปไหน
อ้าวประตูเปิด <laughs> อ้าวประตูเปิด
เขินด้วยนะหรอ
แล้วเธอนั้นก็เข้ามา You came and changed my life จะดูแลเธอเป็นอย่างดีพี่จะไม่หันมองใคร แค่เอ่ยปากขอ แค่นั้นก็
มันจับคู่เหรอ
อืม อือหือ ดูเพลงดิ
เอาจริงปะ ห้องดังก็คือโคตร โคตรสบาย กูเข้าใจมึงเลยเว้ยแต่ในวันที่แบบในวันที่ไม่มีคนนะกูเข้าใจละกูเข้าใจมากๆแล้ว
เออเห็นป่ะ
ถ้ากูเป็นมึงอ่ะกูแบบคงแบบ นอนแบบ
ก็
นอนทั้งวันอะ
จัดต้องจัดห้องให้ดีไง
เขาอ้างเปล่าห้องเขานอนสบายอย่างนี้เปล่า เขาอ้าง
ตลอด
ต้องมานอนด้วยบ่อยแล้วมั้ง
ถ้านอนกกกันในหอ กับไอ้ popular vote ของตัวเองเนี่ยมาใส่ในผังในเหนือเนี่ย ก็เป็นไงดาวชนะ ชนะ popular vote
หนังเรื่องนี้ก็แซ่บ
เพื่อนกูนี่แหละจ้า
แล้วดังไม่เคยจับเอวผู้ชายครับ เฮ้ย ไหนเขาจับไงครับเขาจับไงเมื่อกี้จับเนี่ย ไหนดูสิหนึ่งสองสาม จับต้องจับอย่างนี้อันนี้หลอกจับเลย
ก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้จับ
แบบค่อยๆไม่ได้
ขยับขึ้นมาหน่อยก็ได้ไม่ต้องลง
ก็คือแบบ action แรกก็คือแบบจับก็คือไปเลยเหรอ
action แรกเขายังไม่จับ
ยังไม่จับ no I mean แบบตอนต้องจับ
เพิ่งตื่นด้วยเลยตาบวมตื่น
ถึงนะคิดถึงบ๊ายบายคิดถึงนะครับ
อะไร
ผมไม่ได้ไลฟ์นานไง คิดถึงอะไรดี ไม่ได้เห็นเลย
ใครพี่เห็น
ไลฟ์
ใครพี่เห็น
โอ้โห ถึงนะคิดถึงบ๊ายบายคิดถึงนะครับ
มองกางเกงทำไม
อยากให้คนข้างหลังหอมแก้มคนข้างหลัง
ทีหนึ่งครับ สบาย สบาย สบายทำได้อยู่แล้ว
คือจุงไม่เคยขัดขืนอะสมยอม
สมการนี้ใครเป็น
จุงฟินสุด มีความไม่พอใจเองด้วยเอา
ท้าคนข้างหลังว่าถ้าเกิดไม่พอใจก็หอมคืนดิ
พอใจแล้วครับ
อย
ากให้คนข้างหลังหอม
ไอ้บ้า
ไม่หลบไม่โดนปากกันแล้วนั่นน่ะ อ๋อแกล้งมาแกล้งกลับ แรงมาก
งูสาวไว้ข้างหลัง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
จบแล้วค่ะ มันฟินมันฮอปมากค่ะ มันเหยินไม่ไหวแล้ว ถ้าทุกคนชอบหรือไม่ชอบยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เขาตอบทุกเมนต์เลย ถ้ามีคนชอบเยอะมากๆก็จะมี EP 2 ให้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมี Vlog ไปคาเฟ่ X กับจุงดัง ใช่ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันคืออะไรยังไง เดี๋ยวเราจะลงคลิปใน YouTube ให้ทุกคนได้ดู ทุกคนรอติดตามได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพลาดคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ